สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Marty Hong Channel นะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามากด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็เข้ามาเป็นเพื่อนกันในช่องนี้นะ อยู่เป็นเพื่อนหงหน่อยนะคะ เงาเงานะคะ อยู่คนเดียวเหงานะคะ ก็มีเพื่อนๆนี่แหละนะคะ เข้ามาเขียนคอมเมนต์น่ารักน่ารักอ่านไปก็ยิ้มไปนะ ขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจนะคะ แล้วก็หงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเหมือนกันนะ อยากให้รับพลังงานสิ่งที่ดีๆไปนะคะ ถ้าดูแล้วไม่ดีต่อใจก็ไม่เอาไปนะคะ เอาไปแต่สิ่งที่ดีๆนะ วันนี้นะคะจะมาเล่น Pick a Card กันนะ ในหัวข้อที่ว่าจากนี้ไปหนึ่งปีนะคะ จะได้ ใครจะเข้ามาขอคุณแต่งงานหรือว่าคุณจะได้เจอคู่ไหมนะคะ จากนี้ไปหนึ่งปีนะ เราก็จะไปหาคำตอบกันนะคะ จากไพ่สามกองเหมือนเดิมนะ กองแรกจะเป็นไพ่อ่าหลังไพ่สีแดงแล้วก็ดอกลิลลี่นี้นะคะ กองที่สองจะเป็นรูปต้นไม้นะ กองที่สามนะคะจะเป็นไพ่ วงล้อนะคะ ก็ทำสมาธิสักสามวินาทีนะคะ แล้วเราก็จะไปดูกันว่าจากนี้ไปนะ หนึ่งปีจะได้แต่งงานจะได้ลงเอยจะได้เจอคู่ไหมนะคะ เดี๋ยวทำสมาธิกันได้เลยนะ โอเคนะคะ หงขอเริ่มที่กองนี้ก่อนนะคะ เราจะไปดูกองนี้ก่อนว่า คนที่เลือกคนที่เลือกกองนี้นะ จะได้เจอคู่ไหมนะ นะคะ ได้แต่งงานไหมภายในหนึ่งปีจากนี้ไปนะคะอ่า ไพ่ช่วยบอกด้วยนะคะ ไพ่ช่วยบอกด้วยนะ ว่าคนที่เลือกกองนี้นะ เขาได้เจอเขาจะได้เจอคนรักเจอคู่ไหม ได้เจอประมาณเดือนอะไร นะคะไปดูกันสิ จากนี้ไปหนึ่งปีจะได้เจอเดือนอะไร นะคะ จะมีไพ่ เจ็ดคทานะคะ ผมจะใช้เปิดแบบ Celtic Cross นะคะ แล้วก็ Wheel of Fortune ไพ่ Queen ถือคทานะคะ ไพ่อัศวิน อ่า ไพ่ King ถือดาบ ไพ่ The Fool นะคะ ไพ่อ่าราชินีถือถ้วย แล้วก็ไพ่ The Moon นะคะ ไพ่ The Sun ไพ่แปดถ้วย แล้วก็ไพ่สิบคทานะคะ ดูเหมือนคนที่เลือกกองนี้นะคะ ขอดูพื้นดวงคุณก่อนนะ ก็คือ อ่าคุณขอดูตัวคุณกับพื้นดวงคุณนะคะ ก็คือตัวคุณนะคะ เป็นคนที่ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความพยายามนะ เหมือนไปโฟกัสในเรื่องของงานเรื่องของเงินเป็นหลักนะคะ ใช้เงินเยอะนะคะ ทำงานหนักก็จริงแต่เงินเข้ามาเนี่ยเหมือนกับใช้ออกไปเยอะเหมือนกันตัวคุณเองที่ผ่านมานะ ความรักไม่ค่อยสมหวังนะคะ คบใครก็ห่างกันหรือไม่ก็ เงียบๆกันไป คบๆกันไป ความรักไม่ค่อยพัฒนานะคะ ไม่ว่าคุณจะทุ่มเทพยายามในความสัมพันธ์ยังไงก็ตามเนี่ย คนที่อยู่ในความสัมพันธ์เขาก็นะคะไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขนะคะก็ดูเหมือนว่าอาจจะเดินจากกันไปหรือไม่ก็คบคบกันไปแล้วก็ไม่พัฒนาก็เงียบๆกันไปนะคะหรือบางคนบางคู่อาจจะคบกันแบบไม่เปิดเผยนะคะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันคุณเองไม่อยากจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้นะพยายามที่จะชัดเจนหรือพยายามที่จะ ไปต่อแต่ก็ไปไม่ได้จนคุณเองอาจจะต้องเป็นอิสระนะคะขอเลิกหรือว่ามีการเลิกกันจากความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะตอนนี้อาจจะไปทุ่มเทในเรื่องของการงานนะคะปีนี้นะคะจากนี้ไปหนึ่งปีเนี่ยตัวคุณค่อนข้างที่จะมีโชคใหญ่นะคะให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ ดูเหมือน จะเรียกว่าอะไรเป็นที่เป็นเป็นบ้านเลขที่บ้านก็ได้นะ Wheel of Fortune ตรงนี้นะคะให้ซื้อเลขที่บ้านนะคือตัวคุณเนี่ยกำลังจะมีโชคใหญ่เข้ามาหรือตอนนี้กำลังมีโชคอยู่ที่ตัวนะคะสิ่งที่คุณพยายามทุ่มเทไปนะมันกำลังจะตอบแทนให้กับคุณนะคะตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างเก่งนะมีความสามารถทั้งการดูแลบ้านนะคะมีความเป็นแม่บ้านพ่อบ้านแล้วก็งานงานในงานนอกนี่มีความคล่องตัวนะแต่มันก็เลยดูแล้วเนี่ยคุณภาระคุณหนักมากๆนะคะลักษณะเนื้อคู่ของคุณนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนี่ยจะเป็นคนที่มีสองกลุ่มด้วยกันนะกลุ่มแรกจะเป็นคนที่อยู่ในเครื่องแบบนะคะอาจจะเป็นทหารตำรวจนะคะหรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับกฎหมายเป็นคนที่อยู่ในระดับสูงแล้วมีลูกน้องนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเด็ดขาดนะไม่ค่อยโรแมนติกนะคะอาจจะดุดุหน่อยแต่ว่าเขาก็รักใครรักจริงไม่เจ้าชู้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะที่ผ่านมาคุณเองอาจจะเจอกับคนเจ้าชู้หรือคนที่เขาเนี่ยไม่ได้มีคนคนเดียวนะคะแต่ว่า จากนี้ไปหนึ่งปีเนี่ยนะคะคุณมีเกณฑ์จะได้เจอคนคนนี้นะคะในช่วงของเดือนกรกฎาคมกรกฎาสิงหานะมีนานะคะในช่วงของเมษานะคะ ช่วงเมษาเมษาปีหน้านะคะจากนี้ไปนะเดือนเมษาที่จะถึงครั้งต่อไปนะคะจะได้เจอใครบางคนที่ลักษณะแบบที่หงว่านะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเป็นเดอะซันนะรูปร่างหน้าตาดีด้วยนะคะแล้วก็เป็นคนที่ไม่เจ้าชู้นะคะถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาหาเขามากมายหรือเขาเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะแต่ก็เขาเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตนะคะเป็นคนที่เอาจริงเอาจังแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยโรแมนติกนะคุณจะได้เจอเขานะคะ เดือนเมษายนนะคะเมษายน เมษาพฤษภามิถุนานะคะแล้วก็เดี๋ยวนะมิถุนานะคะ อีกครั้งหนึ่งถ้าไม่ใช่เมษานะคะจะเป็นช่วงเดี๋ยวหงดูก่อนนะ ประมาณนะคะอันนี้จะเป็นมีนาใช่ไหม เมษาพฤษภามิถุนา อ่านะคะ ช่วงเมษานะคะ เป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ เป็นช่วงหน้าร้อน อ่า เป็น The ไพ่ The Sun นะ นะคะ คนคนนี้นะ ขอดูหน่อยนะคะ นอกจากจะเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์แล้วนะคะ หรือวันพฤหัสก็ได้นะคะ หงเห็นเป็นวันพฤหัสหรือวันอาทิตย์นะคะ ราศีอะไรนะ ขอดูหน่อย ที่เห็นก็จะมีราศีมีนนะคะ ราศีพฤษภนะคะ เป็นราศีพฤษภ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ แล้วก็มีราศีมิถุนนะคะ อ่า นะคะ จะมีสี่ราศีนะ มีมีนนะคะ มีนพฤษภพิจิก แล้วก็มิถุนที่เกิดวันอาทิตย์ แล้วก็วันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสนะ อ่า อาจจะได้เจอนะคะ อาจจะได้เจอเดือนเมษานะคะ หงให้ช่วงเมษาปีหน้านะคะ เพราะว่าปีนี้เมษาผ่านมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นรออีกหน่อยนะคะ รออีกหน่อย น่าจะเป็นช่วงเมษาจะได้เจอกันนะคะ ลักษณะเหมือนที่ว่านะ อาจจะเจอกันในงานก็ได้ หรือเจอกันระหว่างเดินทางนะคะ เจอกันช่วงเดินทางนะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ก็เดือนเมษานะคะ มีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่ได้ลงเอยได้แต่งงานนะคะ กันนะ เดี๋ยวไปดูกันกองต่อไปนะคะ อ่ะ ไปดูกันกองต่อไปนะคะ ดูซิว่าจะได้เจอไหมนะ จากนี้ไปหนึ่งปีนะคะ ไปดูอีกกองหนึ่งนะ ไปดูนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะว่า เอ่อ คนที่เลือกกองนี้นะคะ จะได้ภายใน อ่า ภาย อ่า ภายในหนึ่งปีจากนี้ไปเนี่ย จะได้แต่งงานไหม ได้เจอคู่ไหมนะคะ หรือได้เจอแฟนไหมนะ ภายในหนึ่งปีจากนี้ไปนะคะ เราจะไปดูกันนะ ไพ่นะคะ โอ้ อัศวินถือถ้วยนะคะ ไพ่สองถ้วยนะคะ ไพ่อัศวิน อ่า ถือคทานะคะ ไพ่สองดาบ ไพ่ อ่า The Strength นะคะ ไพ่สามคทา ถ้ามองไม่เห็นฟังชื่อไพ่นะคะ เพราะว่าหงเปิดแบบ Celtic Cross มันอาจจะต้องใช้พื้นที่นิดนึงนะ เป็นไพ่พระนะคะ ไพ่ อ่า เก้าคทานะ ไพ่สามคทานะคะ โอ้ดีจุงเลยนะคะสองคทา อ่าสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะจริงๆแล้วคนที่เลือกกองนี้นะคะหงเห็นว่าตัวคุณเนี่ยตอนนี้กำลังมีความรักอยู่นะถ้าใครที่ตอนนี้กำลังจีบกันแล้วก็มีความรักนะคะมีแนวโน้มที่จะพัฒนานะคะได้ลงเอยได้แต่งงานกันนะ นะคะเนี่ยตอนนี้เหมือนเหมือนเหมือนคนที่เลือกกองนี้เนี่ยเขามีคนเข้ามานะอัศวินถือถ้วยนะคะแล้วก็ชอบกันมากๆด้วยเป็นคู่กันนะคะสองถ้วยตรงนี้เนี่ยกำลังจีบกันกำลังมีความรักนะอ่าที่ผ่านมานะคะคนที่เลือกกองนี้เนี่ยน่าจะ อยู่คนเดียวมาสักพักหนึ่งแล้วอะนะคะแล้วก็ รู้สึกว่าจริงๆแล้ว ใจเนี่ยไม่อยากที่จะคบใครแล้วนะอ่าใจไม่อยากจะเปิดใจคบใครแล้วเพราะว่าอาจจะเคยเจ็บมาหลายครั้งนะคะเจ็บมาหลายครั้งเก้าคทาตรงนี้เนี่ยหงมองว่าคุณเองอาจจะเจ็บกับความรักความสัมพันธ์มานับครั้งไม่ถ้วนเหมือนกันนะจนจนอาจจะ คือคือถือถึงระดับเก้าแล้วแล้วก็คิดแล้วด้วยว่าไม่อยากมีใครอีกแล้วนะคะไม่อยากที่จะมีใครอีกแล้วอาจจะตั้งปณิธานกับตัวเองนะ The Strength ว่าอืมอาจจะไปมุ่งเรื่องงานดีกว่าไม่อยากจะมีใครแล้วนะคะที่ผ่านมานะสำหรับคนที่เลือกกองเนี้ยคือเหมือนกับเจ็บปวดมาเยอะอะไม่ใช่แค่คนเดียวนะหลายคนแล้วก็ คิดแล้วว่าไม่เอาแล้วความรักไม่เอาอีกต่อไปแล้วนะคะอาจจะไปมุ่งในเรื่องของงานหรือว่าไม่อยากจะยุ่งกับใครแต่ว่าณเวลานี้ตอนนี้นะคะตอนที่คลิกเข้ามาเนี่ยสำหรับคนที่ได้เจอคู่แล้วเนี่ยนะตอนนี้คุณจะต้องมีความรักอยู่นะคะอาจจะคุยกับใครบางคนในขั้นที่กำลังจีบกันอยู่นะคะแล้วก็ ตัวคุณเนี่ยไม่แน่ใจนะรู้สึกว่าคนคนนี้จะเจอกันทางออนไลน์นะคะ จะได้คบจะได้คุยได้เจอกันหรือว่าคุยกันเนี่ยผ่านทางออนไลน์โซเชียลมีเดียแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยตอนนี้เหมือนกับว่า ไม่แน่ใจว่า จะจะจะตกลงเป็นแฟนกันดีไหมหรือว่าจะจะยอมเปิดใจให้เขาเข้ามาไหมนะคะเพราะว่ากลัวนะเพราะตัวเองเนี่ยบอกกับตัวเองแล้วว่าไม่อยากจะมีใครอีกแล้วหรือว่าตั้งปณิธานไว้ว่าเออจะไม่มีแฟนแล้วเพราะไม่อยากเจ็บไม่อยากมีความทุกข์นะคะไพ่พระตรงนี้แต่ว่าผมมองว่าตอนนี้คุณเองความรู้สึกอาจจะสั่นคลอนหรือว่าความรู้สึกสองจิตสองใจแล้วว่าเฮ้ยเออมันใช่ไหมอ่ะคือคนที่เข้ามาตอนนี้รู้สึกว่า เขาแบบ อืมชอบเขาอะนะคะชอบเขาเขามีเสน่ห์เขาพูดจาดีแล้วเขาก็โปรไฟล์ดีด้วยนะคนนี้นะคะน่าจะเป็นคนที่อยู่ทางไกลแล้วก็เป็นคนที่ต้องเดินทางไปไปมาๆนะคะไพ่สามคทาสองคทาแล้วก็อัศวินถือคทาเนี่ยเป็นคนที่อยู่ทางไกลกับคุณนะช่วงนี้อาจจะไม่ได้เจอกันนะอาจจะอยู่กันคนละที่นะคะเพราะว่ามันเป็นการคุยกันทางออนไลน์แล้วก็ชอบกันมากๆอยากจะเดินทางมานะเขาก็อยากจะเดินทางมาเจอคุณนะคะแล้วก็ถามว่าคนคนนี้เนี่ยมี มีแนวโน้มพัฒนาการไปใน อ่า เขาเรียกว่าจะได้ลงเอยแต่งงานกันเลยไหม หงว่ามีนะคะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาเป็นสามถ้วยนะคะ ถามว่าเมื่อไหร่จะได้ลงเอยกันหรือตกลงนะ หงให้ช่วงนะคะ เดือน กันยาตุลา เอ้ย พฤศจิกา ไม่ใช่สิ พฤศจิกาธันวาใบนี้นะ กันยาตุลานะคะ อ่า เดือนนี้แหละ ใกล้ๆเนี้ย ให้ตุลาอะนะคะ ให้เดือนตุลาเนี้ยนะ ถ้าสำหรับคนที่กองนี้นะคะ คนที่กองนี้ ถ้าตอนนี้คุณมีความรักแล้วนะ ตอนนี้คุณเกิดเจอความรักแล้วกำลัง in love กันอยู่นะ มีแนวโน้มที่คนคนนี้จะเป็นตัวจริงของคุณนะคะ มีแนวโน้มที่เขาจะตกลงปรงใจกับคุณนะคะ ช่วงเดือนพฤศจิกานะคะ พฤศจิตุลาพฤศจิกาธันวานะ เออ นะคะ เอางี้ดีกว่านะ ให้ตั้งแต่กันยาตุลาไปเลยละกันนะคะ นะ แต่จะชัดๆจริงๆอ่ะก็ประมาณ พฤศจิกานะคะ พฤศจิกาเนี่ยจะชัดมากนะ เขาจะแสดงออกให้คุณเห็นเลยว่าเขาอยากที่จะจริงจังกับคุณ อาจจะมีข้อเสนออะไรบางอย่างนะคะ เพราะว่าเขาก็อาจจะยังลังเล คุณเองก็อาจจะยังลังเล ต่างคนต่างลังเล เพราะว่าอาจจะต่างคนต่างเคยเจ็บมาก็ได้ แต่ว่าครั้งเนี้ย คือคนคนนี้เขาก็เข้ามาจริงจังเหมือนกันนะ ตัวคุณเองก็ไม่อยากคบใครที่คุยกันเล่นๆแล้วอะ คุณเองก็รู้สึกว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะถูกใจคุณ แล้วก็รู้สึกว่าเขาก็ชอบคุณ คุณก็ชอบเขานะคะ หงมองว่ามีแนวโน้มนะ โอ้ กองนี้ไวนะคะ กองนี้ไวนะ ประมาณพฤศจิกาเนี่ยอาจจะได้แต่งงานหรือว่าตกลงเป็นแฟนกันนะคะ ตกลงที่จะคบกันหรือตกลงที่จะเป็นแฟนกันเลยนะคะ ถ้าสมมติคนที่ยังไม่เจอปีนี้นะ คุณก็มีแนวโน้มนะคะ ที่จะได้เจอนะ ได้เจอประมาณ ปีหน้าได้นะคะ ถ้ามันมีสองจังหวะ ถ้าคุณไม่เจอปีนี้คุณก็เจอปีหน้านะคะ เพราะว่าปีนี้เนี่ยเดือนมันยังได้อยู่นะคะ เดือนมันยังได้อยู่ก็คือ อ่า เดือนพฤศจิกานะคะ อ่า เพราะฉะนั้นนะ ใครที่กำลังมีความรักนะ มีแนวโน้มจะได้ลงเอยนะ จะได้เจอคู่นะคะ เดือนพฤศจิกายนเนี่ย ได้ตกลงเป็นแฟน หรือในบางคู่อาจจะได้แต่งงานกันนะ เขาเป็นคนทางไกลนะ เป็นคนทางไกล อาจจะเป็นคนต่างชาติที่ไปอยู่ในไทยนะคะ หรือเป็นคนที่ตอนนี้อาจจะอยู่ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่อยู่คนละจังหวัดกับคุณนะคะ อ่า ทีนี้ไปดูซิ ลักษณะของคนคนนี้ก็เป็นคนที่อาจจะทำงานนะคะ ต้องเดินทางไปไปมามาเป็นเซลล์ก็ได้นะ เป็นเซลล์ก็ได้นะคะ อ่า เกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ เป็นเซลล์เกี่ยวกับต่างประเทศ อาจจะขายพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรือว่าเกี่ยวกับชิ้นส่วนที่เป็นเหล็กนะคะ อืม ทีนี้ไปดูซิ จะมีราศีพิจิกนะคะ หงเห็นมีราศีพิจิกนะ แล้วก็มี ราศีกันนะคะ พิจิกกันอาจจะเป็นคนที่มีอายุได้เหมือนกันนะ แล้วก็ เนี่ยหน้าตาดีเหมือนกันนะคะ ราศีกุมนะ กุมกันพิจิกนะคะ แล้วก็พฤษภ อ่านะคะ อ่าสิงห์ด้วยนะคะ มีราศีสิงห์ สิงห์พฤษภนะคะ กุมกัน แล้วก็พิจิกนะ ที่อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์นะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ตอนนี้ สำหรับคนกองนี้น่าจะเจอคนคนนี้แล้วนะ แต่ว่าจะตกลงปรงใจกันน่ะ ประมาณเดือนพฤศจิกายนนะคะ ที่กำลังจะถึงนี้นะ ถ้าใครยังไม่เจอนะคะ ก็ให้อีกครั้งหนึ่งประมาณพฤศจิกาปีหน้านะคะ ก็มีแนวโน้มได้เหมือนกันนะนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนกองนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันคนกองต่อไปกันนะคะ มันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่าอย่าไปซีเรียสนะ อย่าไปซีเรียสจริงจังนะคะ แต่ถ้าคุณสถานการณ์ตอนนี้คบกันแล้วรู้สึกว่าถูกใจใช่เลยเนี่ย ก็มีมีแนวโน้ม ที่จะพัฒนาไปได้นะคะ ทีนี้ไปดูคนกองสุดท้ายซิว่าอ่าคนที่คุณ อ่าเดี๋ยวก่อนนะ จากนี้ไปหนึ่งปีนะคะ จะได้เจอคนที่ใช่ไหมนะคะ คนที่ใช่เป็นลักษณะยังไงนะคะ จะได้เจอเมื่อไหร่นะคะ จากนี้ไปจะได้เจอคู่เมื่อไหร่นะ ภายในหนึ่งปีนะคะ จะได้เจอไหม นะคะ ภายในหนึ่งปีจากนี้ไปจะได้เจอคู่ ได้เจอแฟนไหม ได้ลงเอยไหม สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ มีไพ่สามเหรียญนะคะ ไพ่ The Hermit ไพ่ The Star นะคะ ไพ่อัศวินถือเหรียญ ไพ่สี่เหรียญ ไพ่สามคทานะคะ อัศวินถือคทานะคะ ไพ่หกถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ Page of Swords ว้าว แล้วก็ไพ่ The Wheel of Fortune นะคะ อ่าสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ อืม สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ ที่ผ่านมานะคะ ลักษณะพื้นดวงของตัวคุณเนี่ยนะ เป็นคนที่ค่อนข้าง อชอบทำธุรกิจนะคะ คิดในเรื่องของการทำธุรกิจการเงินการลงทุนนะคะ แล้วตัวเองก็เป็นคนที่มีความรู้นะคะ ชอบศึกษาหาความรู้ คนที่เลือกกองนี้เนี่ยช่วงนี้คุณเองอาจจะใช้เวลาอยู่กับบ้าน แล้วก็กำลังหาคอร์สต่างๆ อะไรเรียนที่เพื่อเสริมความรู้ให้กับตัวเองนะคะ เป็นคนที่ใฝ่หาความรู้ตลอดเวลาโดยเฉพาะในเรื่องของ digital marketing หรือว่าการหาเงินออนไลน์ หรือว่าเป็นพวกธุรกิจการหาเงินนะคะ การลงทุนนะคะ อาจจะลงทุนซื้อหุ้นหรือว่า ทำอะไรที่เกี่ยวกับเทรดเงินก็ได้นะ เพราะส่วนใหญ่จะเป็นพวกที่เกี่ยวกับพวก currency นะคะ เป็นเรื่องของการเงินนะ แล้วตัวคุณเองนะ อา อาจจะทำงานเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้เนี่ย เพราะว่ามันขึ้นไพ่ฤาษีแล้วก็มีสามเหรียญ หงมองว่าคุณเองก็อาจจะทำงานที่เกี่ยวกับการสอน ไม่ว่าจะสอนเรื่องอะไรก็ตาม เกี่ยวกับการเป็นโคชชิ่งก็ได้นะคะ สอน สอนภาษาหรือสอนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ อ่า นะคะ หรือว่าคุณตัวคุณเองอาจจะทำงานที่ค่อนข้างละเอียดนะคะ เกี่ยวกับพวกสถาปนิกก็ได้ การก่อสร้างนะคะ สามคาถาตรงนี้การวางรากฐานหรือสิ่งก่อสร้างก็ได้นะ คือตัวคุณเองนะคะที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของการ ความรักนะคะ ส่วนใหญ่จะไปทุ่มเทกับการศึกษาหรือการหาความรู้ให้กับตัวเอง หรือว่าพัฒนาทักษะในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะ ถ้าใครทำที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็จะทำให้ได้ผลดีจริงๆนะคะ เพราะว่าไพ่นี่ขึ้นมาค่อนข้างดีนะคะ จะได้ได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภเกี่ยวกับเป็นที่ดินนะคะ ถ้าคุณศึกษาหาความรู้ที่เกี่ยวกับในเรื่องนี้คุณจะมีลูกค้าเข้ามานะคะ แล้วคนและคู่ของคุณเนี่ยก็จะเป็นคนที่เข้ามาจากการงานเข้ามาจากการที่เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นตัวกลางเป็นโบรกเกอร์เป็นเอเจนต์อะไรต่างๆที่ต้องเข้ามาหาคุณหรือว่าติดต่อกับคุณนะคะ ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างละเอียดนะ ตัวของแฟนหรือคนรักที่จะเข้ามาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างรักการลงทุน เป็นคนชอบการ ชอบชอบเล่นหุ้นนะคะ อาจจะเป็นชอบการลงทุนระยะสั้นๆ หรือว่าชอบเล่นหุ้น ชอบเล่นการพนันก็ได้นะคะ อ่า นะคะ เว็บการพนันหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เออ เขาจะเป็นคนลักษณะที่ชอบเสี่ยงอ่ะ เป็นคนชอบเสี่ยงนะคะ ก็ถ้าไปในทางสายดีก็คืออาจจะเป็นเล่นหุ้นเล่นอะไร แต่ถ้าเกิดว่า ไปในอีกแง่หนึ่งก็คืออาจจะชอบเล่นการพนันได้นะคะ คนนี้เขาชอบเรื่องของความตื่นเต้นนะ ลักษณะของคู่รักของคุณหรือว่าคนที่จะเข้ามานะคะ เป็นแฟนคุณนะ ถามว่าคนกองนี้มีแนวโน้มนะ จากนี้ไปหนึ่งปีจะได้เจอคนรักได้ลงเอยได้เจอแฟนไหมก็มีนะคะ เป็นคนที่เป็นคนที่คุณเคยรู้จักแล้วนะคะ หกถ้วยตรงนี้เนี่ยเป็นคนเก่าของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนเก่าก็ได้เนี่ย มีไพ่ Hermit ทั้ง Hermit ทั้งหกถ้วยเนี่ย เป็นคนที่คุณเคยอาจจะรู้จักเขามาก่อน เป็นเพื่อนสมัยเรียน เป็นเพื่อนสมัยเรียนมหาวิทยาลัย สมัยเรียนประถมก็ได้ หรือเป็นคนที่ คุณรู้จักในช่วงของการทำงานงานเก่านะคะบริษัทเก่านะคะหรือเป็นลูกค้าเก่าก็ได้นะคุณจะได้หวนมาเจอกันแล้วก็ปิ๊งปังนะคะเป็นแฟนกันได้ตกลงปรงใจกันนะคะมันมีไพ่ Wheel of Fortune ตรงนี้มันเหมือนกับอันอาจจะได้หมุนมาเจอกันอีกนะคะแล้วก็ นำโชคนำลาภมานะคะคุณเองอาจจะต้องเดินทางนะคะอาจจะเจอกันจากเดินทางก็ได้นะเขาอาจจะเดินทางมาหาคุณคุณอาจจะเดินทางไปหาเขาหรือเจอกันในช่วงของการเดินทางหรือในช่วงของการไปสัมมนานะคะก็ได้นะสัมมนาในที่นี้ก็อาจจะเป็นสัมมนาออนไลน์ก็ได้นะคะหรือว่า ในช่วงนี้เนี่ยบางที่เขาก็อาจจะมีการ เขาเรียกว่าอะไรมีการ ให้ความรู้นะคะแล้วก็อาจจะเข้าไปเรียนนะคะมีกลุ่มพิเศษกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคุณเองอาจจะเข้าไปไปคุยกันหรือต้องปรึกษากันก็ได้ทำให้เจอกันได้นะเป็นคนเก่าๆนะคะถามว่าอาจจะได้เจอกันเมื่อไหร่นะสำหรับคู่คนนี้หรือคนที่จะมาแฟนเป็นแฟนเราเนี่ยนะคะจะได้เจอกันประมาณช่วงเดือนเมษาเหมือนกันนะคะนะไปช่วงปีหน้ากันหมดเลยอะนะคะช่วงเมษาปีหน้านะคะเป็นต้นไปนะคะจะได้เจอคนแล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างอาจจะมีชื่อเสียงด้วยนะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีนะคะอ่าเขาอาจจะอยู่อยู่ต่างจังหวัดก็ได้หรืออยู่ต่างประเทศก็ได้นะคนคนนี้นะคะเขาอาจจะต้องเดินทางไปไปมามากับประเทศนี้หรือว่าอาจจะเดินทางไปไปมามาระหว่างจังหวัด ก็ได้นะคะเนี่ยเป็นคนที่ชอบลงทุนหาหาเขาเรียกหาแสวงหาที่เขาอาจจะทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะขายที่ขายทางหรือว่าเป็นนายหน้าโบรกเกอร์ขายที่อะไรอย่างเงี้ยวิ่งเต้นนะคะได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะถ้าถามว่าคุณจะได้เจอคู่ไหมหรือได้เจอแฟนไหมจากนี้ไปหนึ่งปีนะก็มีแนวโน้มนะคะเดือนที่จะเจอกันก็คือปีหน้าเดือนเมษาเช่นกันนะคะแล้วก็อาจจะเป็นช่วงเมษานะ หรืออีกจังหวะหนึ่งก็คือกรกฎาสิงหา นะคะกรกฎาสิงหาแล้วก็เมษานะคะสามเดือนนี้เนี่ยมีแนวโน้มจะได้ลงเอยได้เจอกันนะคะได้เจอเนื้อคู่นะแล้วก็อาจจะคบกันได้แบบลักษณะที่จะคบกันอาจจะคบกันแบบไม่เปิดเผยนะคะให้ใครรู้หรือว่าอ่าเพราะว่าอาจจะยังไม่แน่ใจนะอ่าไม่ใช่ว่าเขามีคนอื่นหรืออะไรนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นในลักษณะที่คุณอยากให้ชัวร์ก่อนแล้วค่อยเปิดตัวนะคะอ่าก็ได้นะเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เลือกกองนี้ก็มีแนวโน้มจะได้เจอเช่นกันนะคะเดือนเมษาแล้วก็กรกฎาสิงหานะคะให้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะจากนี้ไปนะคะทีนี้ลัคนาอะไรราศีอะไรนะคะอาจจะเป็นคนที่ อ่า เกิดวันพฤหัสนะคะ มีวันพฤหัสนะ แล้วก็มีราศีกุมนะคะ มีราศีกุมราศีกัน นะ แล้วก็พฤษภนะคะ พฤษภ พฤษภกุมกันที่เกิดวันพฤหัส ราศีธนูนะคะ แล้วก็ราศีกรกฎนะคะ ที่อาจจะเข้ามาสัมพันธ์กับคุณนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนทุกๆกองนะคะ มีแนวโน้มได้เจอคู่กันแล้วนะ หรือได้เจอคนเก่าๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะคะ จะเป็นคนที่เข้ามาคบกันจริงจังนะ มันอาจจะไม่เกิดกับทุกคนนะคะ เป็นการดูพลังงานโดยรวม แต่หงก็อยากให้รับพลังงานที่ดีๆไปนะคะ ถ้าไม่งั้นก็อยากให้เจอคนที่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็วันนี้มีประมาณเท่านี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ